ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ กองทุนการออมแห่งชาติ กอช ขอเชิญส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดแต่งเพลงออมกับ กอช ผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะเป็นการประพันธ์ขึ้นมาใหม่ ทั้งเนื้อเพลงและทำนอง ซึ่งเนื้อเพลงต้องเกี่ยวกับการออมกับ กอช โดยเป็นการประกวดประเภทเพลงป๊อป ความยาวไม่น้อยกว่า สาม นาที แต่ไม่เกิน สี่ นาที การส่งผลงานเข้าประกวดแบ่งออกเป็น สาม รอบดังนี้ รอบคัดเลือก จำนวน สามสิบ ผลงาน โดยผลงานที่เข้ารอบสองจะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนผลงานเพลงละ สองพัน บาท รอบสอง คัดเลือก ห้า ผลงาน ผลงานที่ผ่านเข้ารอบจะต้องเรียบเรียงดนตรีใหม่ แต่เนื้อร้องและทำนองยังคงเดิม รอบชิงชนะเลิศ กำหนดจัดในงานวันออมแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลการประกวด รางวัลชนะเลิศ เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศ จำนวน สอง รางวัล รางวัลละ ห้าหมื่น บาท รางวัลชมเชย สอง รางวัล รางวัลละ สามหมื่น บาท รางวัลป๊อปปูล่าโหวต เงินรางวัล สองหมื่น บาท ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองทุนการออมแห่งชาติ กอช โทร ศูนย์สอง ศูนย์สี่เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จบข่าว น้องสตางค์เด็กหญิงมัณฑิชาดาสาอ่าน
ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์